ในเมื่อกล้าท้าแนทก็กล้าไปค่ะพี่นะโอเคหนูก็อยากให้ถึงวันนั้นเหมือนกันค่ะพี่สายเหลืองเนี่ยถ้าเกิดว่าหนูไปนะพี่ถ้าพี่จำหนูไม่ได้นะพี่ดูที่ดาวอันนี้นะหนูจะเขียนดาวและหนูจะแต่งหน้าแบบนี้ไปใส่หมวกนี่ไปด้วยนะ <laughs> หนูอยากให้ถึงวันนั้นจริงๆเลยอะ พี่ถ้าพี่จำหนูไม่ได้นะหนูจะแต่งหน้าแบบสวยที่สุดเลยเนี่ยแต่งหน้าไปหาพี่หนูมั่นใจว่าพี่ต้องเกิดอารมณ์ทางเพศมากเลยแบบพี่จะต้องแบบโอ๊ยน้องแนทตี้พี่เห็นหน้าน้องแนทแล้ว พี่เกิดอารมณ์ทางเพศมากเลยน้องแนทแต่งหน้าสวยมากจนพี่แบบว่าอยากแบบอ๋อ featuring กับน้องแนทเลยดูดูแต่งหน้าไปแบบนี้เลยนะพี่ เพื่อพี่คนเดียวเลยพี่สายเหลือง พี่ไม่ต้องกลัวนะ พี่จับดาวตรงนี้ไว้ นี่คือน้องแนทน้องแนทจะมีดาวตรงนี้นะ โอเคบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ